สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ ลุงกาแม่เอาบางปอนกุ๊กเนี่ยจ้า วันนี้เราพามากินส้มตำแซ่บๆ โอ้โห แดงแจ๊ดเลย <laughs> มากินส้มตำแซ่บๆค่ะ กับไก่นึ่งค่ะ จิ้มใบยอ
ไก่ตัวโตๆครับสองตัวเลย
ค่ะ มีผักกาด มีแตงกวา ต้นหอมผักชีค่ะ แล้วก็น้ำจิ้มรสเด็ดเลย
แซ่บ
มาค่ะ มากินมาแซ่บด้วยกัน
มันมา
หายช้อน
มาครับ มา
มาค่ะ มากินมาแซ่บด้วยกัน
แซ่บๆ ส้มตำ อันนี้ใบยอนึ่งครับ
โอ้โห ไก่น่ากินมากค่ะ เนื้อเปื่อยๆ ฉ่ำๆ เลย ส้มตำสีสวย สีสดค่ะ อร่อยเหมือนเดิมค่ะ เป็นใบยอค่ะ ใบยอลวก จิ้มส้มตำอร่อย เอาเริ่มชิจุ ส้มตำจิ้มใบยอเลยค่ะ
อร่อยมากครับผม
ภาษาท้องถิ่นก็ ละญวน ជ្រក់បូកល្ហុងจ้ะ คำใหญ่ๆ ค่ะ ไก่นึ่ง เนื้อเปื่อยๆ เลยค่ะ ถ้าผักกาดเขาจะเรียกว่า ลวกสปีจ้ะ ลวกสปี ជ្រក់បូកល្ហុងจ้ะ เราเหมือนเลือกบทห้อง
น้ำจิ้มอร่อยปะ
น้ำจิ้ม อันนี้เราเหมือนจรวดน้ำจิ้ม น้ำจิ้มอร่อย ยอกับไก่ ยอกับไก่จิ้มส้มตำ มาค่ะแซ่บด้วยกันเลย
แซ่บ
อร่อย ทั้งอร่อยทั้งแซ่บทั้งนัวเลยค่ะ เนื้อไก่ น่ากิน
วิ่งเยอะเรา
ใส่กินส้มตำคำโตๆค่ะ
ข้างหลังก็นาหยอดครับผม ทำนาหยอด
ได้วิวได้วิว
ได้วิวนาหยอด
วิวนายหยอด <laughs> แล้วก็ผักสวนครัวค่ะ
กำลังเคี้ยวเลยนะ
เป็นวิวในสวนบ้านค่ะ เริ่มเผ็ดแล้วค่ะ <laughs> โอมพริกแห้งเริ่มเผ็ดแล้ว ไก่จิ้มส้มตำ
ดูสี
ตามด้วยใบยอค่ะ เริ่มเผ็ดแล้ว
อบอ้าวเนาะ ตกไม่ตกสักทีฝน
อากาศอ้าวๆโดนส้มตำเผ็ดๆ <laughs> ส้มตำทั้งเผ็ดทั้งอร่อยเลยค่ะ อร่อยทั้งแซ่บ รสจัดจ้าน จิ้มน้ำจิ้ม ตักสีสันน้ำจิ้ม อร่อยค่ะ เริ่มมีอาการเผ็ดละ <laughs> ยาจัดเต็มที่เลยวันนี้ วันนี้รู้สึกว่าเผ็ดมาก จ้ะเอาเลย เผ็ดจนน้องหัวน้ำตาไหลแล้ว <laughs> ดูสีค่ะ กินแตงกวาเผ็ดแก้เผ็ด ใบยอก็จะมีความคมหน่อยๆคมนิดๆกินจิ้มกับส้มตำจิ้มไก่อร่อย
ผมนิด
ได้ประโยชน์เยอะค่ะใบยอ พอจัดเลย อร่อยทั้งเผ็ด
อืม
ก็พอยังเอาอีกไหมถ้าชอบคลิปของเราก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe ให้เราด้วยค่ะ และอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา และกดติดตามให้เราด้วยค่ะช่องมังยาชวนชิมค่ะ วันนี้พวกเราสองคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ